ก็กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆมาพบกับช่องออสน้อยศิษย์อาจารย์คง ครับ ก็วันนี้มานำเสนอเหรียญ รุ่นชนะจนหลวงพ่อรวยวัดตะโกอ่าเป็นรุ่นพิมพ์เล็กนะครับเหรียญชนะจนเล็ก รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับอ่าแบบแรกเนี่ยรุ่นชนะจนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าไก่คู่นะฮะไก่คู่ก็สร้าง สามพัน เหรียญนะครับ จนไม่พอก็นำ แม่พิมพ์เดิมนะครับ มาแกะเป็นรุ่นตัวหนังสือเขียนว่ารุ่นชนะจน นะครับ รุ่นนี้บล็อกนิยมเนี่ยจะเป็นบล็อกหูจุดนะครับซึ่งเป็นบล็อกด้านหน้าเดียวกันกับรุ่นไก่คู่ นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะต่อโค้ด นะครับต่อโค้ดชัดเจนวันนี้เราจะมาดู สั้นๆง่ายๆนะครับ ของเก๊มากมายนะครับผม ก็นำเสนอเป็นแนวทาง สำหรับเพื่อนๆในการสะสมเล่นหา นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตตะโกจังหวัดอยุธยานะครับรุ่นชนะจน นะครับเดี๋ยวนั้นหน้าดูผิวไฟนะครับด้านหลัง เนี่ย ครับ นี่ด้านหลัง นะครับเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อรวยเลย ครับ ทีนี้ มาดูนะบล็อกหูจุดครับดูตรงไหนนะครับบล็อกหูจุดนะฮะเดี๋ยวผมยัดลงกล้องนะครับ นี่ครับ บล็อกหูจุดนี่ครับ ใบหู ขวาหลวงพ่อซ้ายมือเรานะจะมีเม็ดจุดนะเดี๋ยวขออนุญาตขยับชัดๆนะครับ นี่ครับ เม็ดหนึ่งเม็ด ตรงท้าย ตรงหางกอไก่นะครับด้านล่างเหนือใบหูเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ บล็อกหูจุด นะฮะ ดูเส้นสายลายพิมพ์นะครับเส้นเส้นเสี้ยนคมชัดๆนะครับ ตัวหนังสือนะเป็นแท่งเลย ครับรัศมีการปั๊มนี่ เส้นกระจายเลยนะครับ มาดูที่โค้ด นี่นะครับ จำลักษณะโค้ดแม่นๆการตอกนะฮะ การตอกก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับมีร่องรอยการตอก ตอกมือ นะครับ ของเก๊เนี่ยก็มักจะเป็นโค้ด ถอดพิมพ์ ซึ่งจะ ไม่คมไม่ชัดแล้วก็เส้นอาจจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ส่วนเส้นด้านนี้นะครับนี่ต้องมีเลย อ่า ดูนะเส้นสายฝนตรงล่างใบหู เส้นคมๆนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวหนังสือก็จะมีเส้นลายแกะบล็อกเป็นเส้นคมๆนะ เรามาดูทีนี้มาดูด้านหลังเหรียญ นะ ด้านหลังเหรียญนะ จุดดู นะครับ จุดดูเบื้องต้นเลยพลิกด้านหลังเหรียญปุ๊บ ดูที่หูเหรียญเลยครับหูเหรียญ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกแป๊บ นะ รอยตะไบนี่สำคัญเลยนะครับรอยตะไบ รอยตะไบคมๆการเจาะหูเหรียญนี่เป็นปลิ้นเลยนะครับ ไม่ชัดเดี๋ยวผมขยับให้ชัดหน่อยอ่านี่ครับรอยตะไบ ต้องมีนะฮะจุดนี้ต้องมี เอียงนิดนึงก็เห็นความคม นี่ฮะรอยตะไบหูเหรียญนะครับสำคัญเลย อีกจุดหนึ่งนะครับนี่เส้นคู่เส้นรางคู่ คมๆวิ่งพาดผ่านลงมานะรอยแกะบล็อกคมๆนะ นี่นะครับ ชัดๆเลย เส้นตรงนี้คมๆเลยนะ การตัดเหรียญนะก็มีรอยคลีบร่องรอยการตัดอ่านี่มีคลีบเนื้อเกิน ต้องมีไม่มากก็น้อยนะฮะ ส่วน ขอบตัดเหรียญเรามาดูขอบตัดเหรียญกัน นะครับ นี่เลยขอบตัดเหรียญ จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ จะตัดแล้วมีหัก นะมีหักจะตัดไม่เต็มเหรียญนะฮะมีหักครึ่ง หักกล่อนกล่อนหรือว่าเรียกว่า ภาษาอะไรก็เรียกว่าตัดทราย นะตัดหักครึ่งหนึ่ง ดูร่องรอยการตัด ครับ ดูดูการตัด นี่ครับ ชัดๆนะ ดูการตัดครับ ถ้าท่านได้เหรียญแท้ๆมาหรือว่าท่านยังสงสัยก็ เทียบตำหนิได้นะครับ ตัวตัดนี่ชัดเจนสำคัญที่สุดนะครับในในส่วนของพระเหรียญแล้วก็ ที่เน้นย้ำส่วนก็คือหูเหรียญนะครับ หูเหรียญนี่อ้วนๆอวบๆนะรอยเจาะนี่จะต้องไม่ใหญ่ไม่เวอร์นะฮะ เส้นกระหนกนี่เด้งๆเลย นะ อวบๆอ้วนๆกระหนกนะฮะ เส้นสายลายแม่พิมพ์ในการแกะบล็อกนี่ต้องคมๆนะฮะมีรัศมีในการปั๊ม นะครับ อ่า ดูฝั่งตัดอีกด้านหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกัน ยากนะฮะ มือสั่นนิดนึง จะต้องตัดหักกล่อนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะ ดูเส้นคู่เห็นไหมฮะ คมๆเลย คมๆวิ่งผ่านเอากล้องส่องนี่ผมซูมเนี่ยต้องเห็นคมๆอย่างนี้เลยนะครับ เส้นการแกะบอก หูเหรียญ นะรอยตะไบ โอเคครับ ทีนี้มาดูกล่อง กล่อง กล่อง นี่กล่อง นี่ครับ กล่องรุ่นนี้ ก็จะมี จุดเปิดสองข้างนะครับ สองด้าน ก็จะใส่เหรียญลงไปพอดี อ่า นี่ครับ สวยงาม นะครับ รุ่น ชนะจนหลวงพ่อรวย วัดตะโก ครับ ก็วันนี้ขอจบการนำเสนอ เหรียญ หลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนเล็กวัดตะโกบล็อกนิยมหูจุด ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยก็ก่อน จะ จบการสนทนาก็ให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี ได้อะไรมาก็จะมา ชี้จุดตำหนิหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในการสะสมหรือเล่นหากัน ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ